สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาฮู้จักนะครับ เกี่ยวกับการชีวิตการเป็น รปภ. บางคนก็จะว่ายากครับ ยากหรือง่ายนะครับ แต่ถ้ามาสัมผัสแล้วก็บ่ยากนะพี่น้อง การเดินตรวจนะครับ ตรวจแกนมอสนะครับ มอสมีหลายอย่างนะครับ แต่ละบริษัทแต่ละค่ายคือกัน แต่มอสเดินตรวจนะครับ สังเกตการณ์นะครับ ไฟไหม้ คือมีความร้อน มีควัน มีหยัง รักษาสินทรัพย์ให้โรงงานนะครับ คือ รปภ. นะครับ ก็ต้องเฝ้าโรงงานนะครับ เฝ้าโรงงานมันจะมีวันหยุด มีหยัง จะบ่เมื่อยนะครับ แต่เช่นห้าง เฝ้าห้างหรือโรงพยาบาลหรืออาจจะเมื่อยนะครับ มีรถมีเข้าออกครับ แต่ก็มีแนวดีนะครับ มีทิปมีหยังคือเก่าเนาะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปเดินมอสนะครับ เฝ้าสังเกตการณ์เนาะ สำหรับท่านนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องที่ว่างงานหรือหางานยากนะครับ ช่วงนี้ยากอยู่แล้วพี่น้อง คืองานต้องปลอดภัยจากโควิดนะครับ มีการตรวจเช็ค คุณผ่านฉีดยา คุณผ่านโควิดนะครับ การรับก็คือยากนะครับ อุตสาหกรรมหรือโรงงานตามจุดต่างๆ นะครับพี่น้อง นั่นสิถือวุฒิปริญญาไปนะครับ คุณก็ต้องผ่านปี 2 ปี คือจบปริญญาใหม่ๆ นะครับ จะเอาไสนะครับพี่น้อง เอาไสมาประสบการณ์นะ ไม่ให้โอกาสนะครับ ก็คือน้องๆ ลูกหลานที่จบปริญญาใหม่ๆ นะครับ ก็จะเอาใช้ประสบการณ์พี่น้อง คือถือวุฒิมาปริญญาก็จะจบได้นะครับ ตามปกติก็ 24 ปี แต่ถ้าดรอปเรียนต่อใหม่ก็ดนนะครับ ฉะนั้นแล้ว เพื่อความอยู่รอดของชีวิต เพื่อความอยู่รอดของชีวิตประจำวันของเฮานะครับ คือพี่น้องนะครับ ตกงานว่างงานหรือหางานยากนะครับ เข้าเป็น รปภ. ก็ได้นะครับ ที่ รปภ. ก็มีตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับ เป็นสายตรวจ เป็นพนักงานออฟฟิศ บัญชีก็มีนะครับ ถ้าพี่น้องวุฒิสูงนะครับ หรือมักแบบม่วนๆ นะครับ อยู่กับทีมงานนะครับ หลายๆ คน มีการมีงานนะครับ ก็ลงมาเป็น รปภ. รปภ. ก็มีตำแหน่งนะครับ หัวหน้าชุดก็ได้มากกว่าลูกข่ายนะครับ ลูกข่ายก็ธรรมดานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้อง อยากฝากพี่น้องนะครับ มีงานหยังก็เฮ็ดนะครับ พนักงานหรือ รปภ. นะครับ ส่วนพนักงานที่อยากออกนะครับ ถ้าไม่แน่ ไม่นิ่ง ไม่แน่จริงนะครับ ไม่มั่นคงจริงๆ อย่าได้ออกนะครับ อยู่นิ่งๆ ซะก่อน มีงานหยังก็ทำไปนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ลูกหลานที่เข้ามาหาทำการทำงานใหม่นะครับ อย่าไปว่านะครับ ลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับ กับชีวิต รปภ. นะครับ บางคนก็เอิ้นว่ายามนะครับ คือซุมื้อนี้มันเป็น รปภ. นะครับ เพราะว่าเรารักษาความปลอดภัยนะครับ ฉะนั้นแล้วฝากพี่ฝากน้องนะครับ การตกงานนะครับ คือลำบาก ไหนจะค่าเช่าบ้านนะครับ ค่าลูกเรียนนะครับ ชีวิต ทุกๆ ชีวิตนะครับ มีครอบครัวนะครับ อย่างน้อยเฮาก็ ผู้ใดบ่มีครอบครัว เป็นไปบ่ได้นะครับ บ่มีเมีย บ่มีลูก เฮาก็ส่งพ่อส่งแม่คือเก่านะครับ นี่ก็สิสำบายแน่นะครับ บ่มีภาระ แต่ผู้ใดมีลูกมีเมียนะครับ ก็ต้องส่งลูกเรียนนะครับ ส่งทางบ้านนะครับ ฉะนั้นแล้วอยากฝากพี่ฝากน้องนะครับ ลองมาศึกษาเบิ่งนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ อาชีพ รปภ. นะครับ ก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเป้าเหมือนโรงงานนะครับ คือทำหน้าที่แต่ละวันก็เหมือนเดิมนะครับ เช้าเย็นก็มีผู้มาติดต่อทำใบผ่าน สัมภาษณ์สอบถามนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ อย่าไปเลือกงานนะครับ มีหยังเฮ็ดเฮ็ดไปนะครับ เพื่อชีวิตรอด ความเป็นอยู่ของเฮาและครอบครัวนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุข สำบายดี สวัสดีครับผม หน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม